หนึ่งชีวิตของฉันเพื่อเธอคนเดียวจะเป็นจะตายฉันยอมพร้อมทำทุกอย่างเพื่อรักและดูแลเธอ
สัน เธอได้ยินแล้วใช่ไหม ว่าบ้านวรเวท เขาไม่ต้อนรับฉัน แล้วก็ไม่รักฉันแล้ว
คุณต้องกลับไปหาครอบครัวของคุณสิครับ พวกเขาทุกคนรอคุณอยู่
ฉันรู้ แต่ฉันอาย ฉันไม่พร้อมที่จะไปเห็นหน้าพวกเขาหรอก สัน เธอพาฉันไปไหนก็ได้นะ
นี่คุณหมายความว่ายังไงครับ
ฉันเป็นอิสระแล้วนะ ฉันพร้อมที่จะไปกับเธอทุกที่ ถ้าเธอต้องการ
คุณรุยตา
สัน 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 จะปฏิเสธฉันทำไมล่ะ ในเมื่อเธอก็มีใจให้ฉัน
ผมน่ะเหรอ มีใจกับคุณ
ก็ใช่สิ ไม่อย่างนั้นเธอจะห่วงใยและปกป้องฉันทำไมล่ะ
คุณมุริตา
ไม่ต้องกลัวหรอกนะสัน ฉันพร้อมที่จะให้เธอทุกอย่าง แต่มีข้อแม้ แต่เธอต้องเป็นคนของฉัน
อย่าหวังเลย ผมไม่มีวันอยู่ข้างคุณอย่างเด็ดขาด จำไว้ คนอย่างคุณ น่ารังเกียจที่สุด
แต่ยังไงเธอก็ไม่เคยทิ้งคนที่น่ารังเกียจคนนี้ได้สักทีไม่ใช่หรอสัน
ใช่ ผมไม่เคยทิ้งคุณเลย ผมทำทุกๆอย่าง ด้วยความบริสุทธิ์ใจ แล้วคุณล่ะ คุณทำทุกๆอย่าง ด้วยความคิดชั่วๆความคิดสกปรกของคุณเนี่ย
ด่าฉันทำไมอะสัน
คุณจะได้รู้ไง ว่าตอนนี้ คุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณเลิกใช้ผมเป็นเครื่องมือสักที ถึงผมจะไม่ปิปากพูด ว่าใครเป็นคนสั่งฆ่าคุณลิลลี่ แต่ผม ไม่มีวันอยู่ข้างคุณเด็ดขาด
คุณตาขากลับมาแล้วเหรอคะ คุณตาขา ดีใจจังเลยค่ะรู้ไหมคะว่าป้าต้อยเป็นห่วงเป็นห่วงต่อไปนี้คุณตาขาจะไม่ไปไหนอีกแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ แล้วคุณรามล่ะอยู่ที่ไหน
เมื่อสักครู่เนี่ย อาการกำเริบค่ะแต่ป้าต้อยก็ให้ทานยาแล้วนะคะ เห็นบอกว่าจะออกไปตามหาคุณตาขานะคะ
ตา ตา ตากลับมาแล้วเหรอจ๊ะตา
ป้าต้อยขอตัวนะคะ
จ้ะ ตากลับมาแล้วจริงๆผมดีใจจริงๆเลยตา
แต่ตาเกลียดตัวเองค่ะ
ทำไมล่ะจ๊ะตา
ตาเกลียดตัวเองที่ใจอ่อนที่ทั้งที่ลูกใจร้ายกับตา แต่ตารักและคิดถึงคุณ ตาจากคุณไม่ได้หรอกค่ะ
ขอบคุณมากนะตาขอบคุณมากจริงๆ ตา เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ตาปลื้มใจค่ะตารู้สึกว่าตาคิดถูก ที่กลับมากอดคุณอีกครั้ง
อืม
ฉันไม่ยอม ถ้าฉันเป็นเมียถูกต้องตามกฎหมาย ยังไงฉันก็ต้องได้สมบัติ
ไม่สบายหรือเปล่าจ๊ะตา
นิดหน่อยค่ะ สงสัยป่วยใจกายก็ป่วยไปด้วยอะค่ะ
นี่คุณยังกลุ้มใจเกี่ยวกับไอ้เรื่องทะเบียนสมรสอยู่อีกเหรอ
จะไม่ให้กุ้มได้ไงคะ ตาก็เป็นแค่เมียนอกกฎหมาย ลูกถึงได้เหยียดหยามตาตลอด ด่าตาอย่างเงี้ยจนตาตายมั้งคะ
แหมคุณน่ะคิดมากอีกแล้ว
จะไม่ให้คิดได้ไงล่ะคะ คุณไม่ใช่ตานี่ คุณไม่มีวันเข้าใจตาหรอกค่ะ
ถ้างั้นก็เอาที่คุณสบายใจ พรุ่งนี้เราไปจดทะเบียนสมรสกันเลย
จริงเหรอคะ
จริงสิ
งั้นคุณต้องสัญญากับตานะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณต้องจดทะเบียนกับตา
จ้าผมสัญญา
ตารักคุณค่ะ แม่ขอยืมตัวสัน เดี๋ยวก็กลับแล้วจ้ะ
ไม่ ฉันไม่ให้นายไป
สัน เธอรับปากฉันแล้วนะ
ไม่ ฉันไม่ให้นายไป นี่ อย่ามาแตะตัวฉันนะ ฉันถามนายจริงๆเหอะ มุทิตาเป็นแม่นายหรือไง นายถึงได้คอยปกป้องเข้าข้างเขาตลอดเวลา
นี่คุณลิลลี่
ลิลลี่อยากให้สืบว่า นายสันสิงขรน่ะ เป็นใคร
ตาดีใจ ในที่สุดตาก็เป็นมุทิตาวรเวท อย่างเต็มภาคภูมิสักที